สิบกว่าปีมานี้นะคะ เอ ไอ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมบนโลกใบนี้ที่ถูกพูดถึงอย่างมากค่ะ แม้กระทั่งวงการสื่อ มีคำถามว่าเมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ในแถบเอเชียเริ่มใช้ เอ ไอ กันแล้ว นั่นกำลังเป็นการส่งสัญญาณอะไรให้กับสื่อในประเทศไทยด้วยหรือไม่นะคะ คิดยกกำลังสองวันนี้ค่ะ พูดคุยเรื่อง เอ ไอ กับวงการสื่อกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชกันค่ะ อาจารย์คะมาถึงในยุคนี้เนี่ยมีคำถามอย่างมากว่าคนทำสื่อจะตกงานหรือเปล่า เท่าที่อาจารย์ได้ตรวจสอบดูค่ะ ณ เวลานี้วงการข่าวได้รับผลกระทบด้านดี ด้านลบจาก เอ ไอ ยังไงบ้างคะ
เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญนะครับ แล้วก็เข้ามากระทบกับหลายวงการ แน่นอนครับวงการสื่อก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับผลกระทบจาก เอ ไอ ครับ เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครับ เมื่อ เอ ไอ เข้ามาสู่วงการสื่อครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะอาจารย์เราจะพบว่า เอ ไอ เนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากว่าอาจจะทำให้มีหลายๆหน้าที่บนโลกใบนี้ตกงานไปสื่อก็ถูกพูดถึงเช่นนั้นเหมือนกันค่ะในการใช้งาน เอ ไอ ในสำนักข่าวต่างๆจะทำให้ผู้ประกาศข่าวต้องตกงานด้วยหรือเปล่า
ก็คงยังไม่ต้องตกอกตกใจขนาดนั้นนะครับ แม้ว่าจะเริ่มมีนักข่าวผู้ประกาศข่าวนะครับ ที่เป็น เอ ไอ โผล่ขึ้นมานะครับ ในอินเดีย ซึ่งอ้างว่าพูดได้ถึง เจ็ดสิบสอง ภาษา หรือแม้กระทั่ง Thai PBS นะครับ ก็ได้เริ่มทดลองเอา เอ ไอ มาใช้ ทำให้ผู้ประกาศข่าวสามารถดูเหมือนว่าพูดได้หลายภาษาเป็นต้นนะครับ แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นกับวงการสื่อ ยังไม่ใช่การมาทดแทนผู้ประกาศข่าวครับ
รูปแบบที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นในลักษณะไหนบ้างคะ
เอ ไอ นะครับจะถูกมาใช้หลายรูปแบบนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ เดวิด เคสเวลล์ นะครับของ บี บี ซี News นะครับ พูดประเด็นที่น่าสนใจ บอกว่า เอ ไอ จะเปลี่ยนวงการสื่อใน สาม ปีข้างหน้านี้นะครับ มากกว่าที่เคยเปลี่ยนมาใน สามสิบ ปีครับ คิดดูแล้วน่าตกใจ เพราะว่าลำพังแค่ สิบ ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นสื่อปิดตัวไปมากมาย จากการเกิดขึ้นของสื่อใหม่อย่างอินเทอร์เน็ตนะครับกรณีของ เอ ไอ นะครับ ก็เริ่มเห็นข่าวแล้วว่ามีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีสื่อบางเจ้า เช่นหนังสือพิมพ์ Bild นะครับของเยอรมนีนะครับ ประกาศว่าจะใช้ เอ ไอ นะครับมาทำข่าว และก็ปลดคนงาน สองร้อย กว่าคนครับ อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ ผมคิดว่า เอ ไอ คงจะมีผลในการเปลี่ยนรูปแบบของสื่อ สาม วิธีครับ วิธีแรกก็คือเปลี่ยนวิธีนำเสนอ โดยใช้ผู้ประกาศข่าว เอ ไอ แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวนี้จะค่อนข้างช้านะครับ ตัวต่อมาที่จะกระทบนักข่าวนะครับ และห้องข่าวก็คือเปลี่ยนวิธีทำข่าวครับ แต่ที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงลึกซึ้งที่สุดก็คือไปเปลี่ยนธุรกิจสื่อ เหมือนกับที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ดึงเม็ดเงินโฆษณาออกจากสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อทีวี สื่อวิทยุออกไป จนทำให้เกิด Ecosystem หรือว่านิเวศของสื่อใหม่ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ครับ ผมคิดว่า เอ ไอ จะมีผลออกมาคล้ายๆกันนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างๆกล้าที่จะเอา เอ ไอ มาใช้งานในด้านไหนบ้างคะอาจารย์
เอ ไอ ถูกใช้หลายรูปแบบนะครับ โชคดีนะครับ ที่มีการสำรวจออกมาเมื่อต้นปีนี้นะครับ โดยเป็นการสำรวจสำนักข่าวนะครับ หนึ่งร้อยห้า แห่งใน สี่สิบหก ประเทศ เสียดายว่ายังไม่ได้รวมประเทศไทยเข้าไปด้วยนะครับ แต่ก็ค้นพบ ประเด็นที่สำคัญก็คือสำนักข่าวใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างครับ เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ใช้ในการช่วยผลิตข่าวครับ เช่นเรามีประเด็นข่าวแล้วใช้ เอ ไอ ช่วยในการเขียนข่าว ซึ่งจะเหมาะมากนะครับกับรูปแบบข่าวที่ซ้ำๆกัน เช่นข่าวกีฬาครับ เช่นป้อนไปว่าทีมฟุตบอลที่เตะกันเมื่อคืนนี้ ใครชนะกันกี่ประตูนะครับ เอ ไอ ก็จะช่วยเขียนข่าวเสมือนเป็นนักข่าวจริงๆ เขียนได้ ข่าวการเงินก็ออกลักษณะแบบนี้ครับ แต่นอกจากช่วยผลิตข่าวแล้ว เอ ไอ ถูกเริ่มมาช่วยหาข่าวด้วยนะครับ โดยที่บางคนนะครับได้เริ่มทดลองทำเรื่องแปลกๆ ก็คือใช้แชทบอทนะครับไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวเพื่อมาเขียนข่าวครับ แต่วิธีนี้ยังไม่ถึงกับแพร่หลายมาก ตลอดจนอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือใช้ เอ ไอ ในการเผยแพร่ข่าวครับ ให้ข่าวตรงกับความต้องการของผู้บริโภคครับ ทีนี้เมื่อสำนักข่าวนะครับ เอา เอ ไอ มาใช้นะครับในห้องข่าวก็จะพบความท้าทาย สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือความท้าทายด้านเทคนิคครับ เพราะว่าสำนักข่าวส่วนใหญ่ไม่ได้มีคนที่เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงครับ รองลงมาคือความท้าทายด้านจริยธรรมครับ คือ เอ ไอ นั้นเสี่ยงจะทำให้ข่าวมีอคติมีความบิดเบือนได้ง่าย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปครับ ประเด็นต่อมาก็คือเป็นเรื่องความท้าทายด้านวัฒนธรรมครับ คือความเคยชินของคนตลอดจนบริหารจัดการในองค์กร เพราะจะเอา เอ ไอ มาใช้แปลว่าแต่ละส่วนของสำนักข่าวต้องเชื่อมโยงเอาข้อมูลมากองรวมกันให้ได้ครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมโดยทั่วไปของหลายสำนักข่าวครับ
ทีนี้อาจารย์พูดไว้น่าสนใจเลยค่ะ เรื่องความท้าทายด้านจริยธรรม เพราะก็มีคำถามอยู่มากว่า เอ ไอ จะมีวิธีคิดหรือว่าคัดกรองความเสี่ยงต่างๆได้เท่ากับมนุษย์หรือเปล่านะคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยนะครับ พอเอา เอ ไอ มาช่วยทำข่าวนะครับ เราก็จะเห็นว่านักข่าวนะครับอาจจะมีเวลามากขึ้น เพราะใช้เวลาในการเขียนข่าวแบบซ้ำๆเดิมน้อยลง ก็จะสามารถไปทำข่าวเชิงลึกข่าวสืบสวนสอบสวนนะครับ ไปทำคอนเทนต์ดีๆได้ แต่ว่าถ้าปล่อยให้ เอ ไอ ไปทำนะครับ โดยไม่ดูดีๆ จะเกิดได้สองปัญหาใหญ่ๆครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือถูกคนใช้ เอ ไอ จงใจบิดเบือนข่าวครับ ยกตัวอย่างเช่นไปสร้างภาพเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างเช่นประธานาธิบดีทรัมป์ถูกตำรวจรวบตัว และทำให้ผู้สนับสนุนนะครับโกรธแค้นอย่างยิ่งนะครับ ก่อนที่จะรู้ว่าเรื่องนี้เป็น fake news นะครับ ก็ใช้เวลากันพักหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำนักข่าวก็ต้องกลั่นกรองดีๆว่าข้อมูลที่ได้มานะครับ ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่บิดเบือนครับ หรือบางกรณีนะครับ ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมาเอา เอ ไอ มาเขียนข่าว แต่ไม่ตรวจสอบดีๆนะครับ ก็พบว่าทำให้เกิดปัญหาข้อมูลไม่ถูกต้องได้ครับ เพราะฉะนั้น สอง เรื่องนี้คือตัวอย่างว่าถ้าจะเอา เอ ไอ มาใช้ต้องระวังอย่าใช้ เอ ไอ แบบผิดไปบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร และทำให้เกิดปัญหาจริยธรรมในการเสพข่าวในการสร้างข่าวครับ
ฟังอาจารย์มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เอ ไอ อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่องค์กรที่เลือกใช้ เอ ไอ ยังไงก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วสื่อไทยเราจะต้องเตรียมรับมือปรับตัวกันยังไงเพื่อใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดคะ
อย่างแรกเลยนะครับ เอ ไอ ยังเข้าสู่วงการสื่อไทยช้ากว่าที่อื่นนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่าภาษาไทยนะครับยังใช้กับ เอ ไอ ไม่ถึงกับง่ายสักเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาปรับตัวอยู่ สิ่งที่ เอ ไอ จะมากระทบสื่อนะครับ ก็จะมีเรื่องสำคัญก็คือมากระทบรายได้สื่อครับ ใช้ เอ ไอ ไปแล้วนะครับ สื่อในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนไป เพราะว่า เอ ไอ จะช่วยทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ดีขึ้น สื่อไหนไม่ปรับตัวในเรื่องนี้ก็จะถูกแย่งชิงผู้บริโภคไป และสุดท้ายเมื่อฐานะการเงินของสื่อแย่นะครับ ก็จะถูกกระทบสารพัดเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเอา เอ ไอ มาช่วยในการทำข่าวนะครับ ซึ่งจะต้องระมัดระวังให้ดี อย่าให้เกิดปัญหาครับ เอ ไอ จะช่วยทุ่นแรงคนนะครับ ช่วยทำให้นักข่าวมีเวลาไปทำส่วนที่สำคัญสำคัญได้จริงๆครับ แต่ว่าต้องตรวจสอบให้ดี อย่าให้เกิดปัญหาครับ และถ้าจะดีนะครับ ควรจะมีการทำแนวทางปฏิบัติที่ดี คือทำเป็นคู่มือขึ้นมา ว่าควรเอา เอ ไอ มาใช้ในห้องข่าวกันอย่างไร ต่างประเทศได้ทำแล้วครับ ก็อยากจะเห็นสื่อไทย โดยเฉพาะ Thai PBS นะครับ เป็นแกนนะครับในการทำคู่มือปฏิบัติ แล้วเพื่อทำให้สื่อไทยนะครับ ปรับตัวใช้ เอ ไอ ได้อย่างเหมาะสมครับ
ถือว่าเป็นความท้าทายทั้งในแง่ของการคิดวิเคราะห์ที่จะวางแผนงานข่าวนะคะ แล้วก็การรับเข้ามากับตัวช่วยในเชิงของนวัตกรรม ซึ่งก็ยังคงเป็นความท้าทายทั้งในด้านเทคโนโลยี และการเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกับ เอ ไอ ด้านงานข่าวนะคะ วันนี้ขอบคุณดรสมเกียรติมากค่ะ
ขอบคุณครับ